สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
เชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เมื่อวานนี้ยังติดค้างกันอยู่
ใช่
นะครับมีมาแค่สามท่านเองซีซั่นแปดนี่น้องๆ AF
เขาบอกว่าเขาจะมายุทธหัตถีกับพวกเรา
จะมาไทยมาชนช้าง
จะมาท้ารบกับพวกเรา
เออ
สามคนนี่คิดว่าจะมาต่อกลอนกับพวกพี่เหรอ
เออ
มันคงเป็นไปไม่ได้เลยน้องกระดูกมันคนละพอสอกันเว้ย เอาที่เจ็บๆเจ๋งๆกว่านี้มาหน่อย
อันนั้นก็ออกลูกนักเลงตลอด
เดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะเดี๋ยวโดนอีก
เอาที่มันเจ๋งกว่านี้มีใครมีใครจะนำเสนอ
วันนี้นำใครมาอีก
ผมบอกได้เลยนะครับว่าพี่ผมคนนี้เนี่ยเด็ดมาก
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ พี่ผมคนนี้นะฮะเป็นคนหน้าตาสะสวย
ผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าสะสวยเหรอ
สะสวย
แล้วเวลาไม่สะสวย
ไม่สะก็สวย
หน้าสะสวย
ก่อนที่จะไปพบกับ
ครับผม
อีกหนึ่งท่านนะฮะที่เป็นรุ่นพี่ AF เห็นบอกว่ามีงานใหญ่รอกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้เป็นงานอะไร
ประชาสัมพันธ์สักนิดน้องต้น
ชื่องานชื่องานว่ากรุงศรี AF Comedy Awards จะจัดขึ้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้
comedy คำว่า comedy นี่ก็เกี่ยว
comedy
ตลก
อ่าใช่
จริง
พวกพี่คิดว่าพี่เล่นตลกกันได้อยู่กลุ่มเดียวเหรอครับ
ก็หลังจากผ่านคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปนะคะก็เอ่ออาจจะมีรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่ก็ได้
ไอเราเนี่ยไอวันคอนเสิร์ตนี่ทำไมไม่เชิญพวกเราไปประกบบนเวทีสักหน่อย
ยังไงดี
ไม่เราอยากจะรู้ว่ามันเชื่อเฉือนบทบาท
พี่รู้หรือเปล่าเนี่ยน้องๆเขาบอกเนี่ยถ้าเขาเกิดรุ่นใหม่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขามีตลงตลกอะไรด้วยและอาชีพเก่าตลกของพวกเรานี่ก็ต้องหายสาบสูญไป
มันไม่เดือดร้อนเนี่ยทำไม
ถ้าเขามาล่ะความอดอยากจะมาเยือนพวกเราเลย
ตลกเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมารับรองนะทุกวันนี้นะเฉพาะที่มีมีกันอยู่เนี่ยก็จะจกตากันกินอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าพวกน้อง
ก็ยังรออยู่
ถ้าพวกน้องๆมาพี่ก็คงต้องต้องกลับไปเดินแบบอย่างเก่าแล้วแหละ
เขาเดินเดินแบบไหนรู้ไหม
เดินแบบไหนครับ
เดินแบบ
เดินแบบไหน
ขอตังค์กินข้าวครับ
พวกเนี้ยเดี๋ยวในงานเนี่ยมีเฉพาะซีซั่นแปดอย่างเดียวเหรอ
ครับ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะมีตั้งแต่ซีซั่นสองถึงซีซั่นแปดเลยค่ะ
แล้วพวกซีซั่นหนึ่งนี่เขาไปหมด
เฮ้ย
เขาสบายไปหมดแล้ว
ผมยังเห็นอยู่
อ๋อเขาไม่ว่างมา
ผมยังเจอจีนเจอวิทย์อยู่ผมยังเห็นอยู่
ยังเจออยู่
อ่า
เอ้าแล้วใครล่ะที่วันนี้ที่จะมา
จัดกันที่ไหนก็เขาบอกยัง
จัดที่ไหน
ที่ทันเดอร์โดมค่ะเมืองทองธานีก็
ครับ มีเพียงรอบเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ
จองบัตรจองตั๋วกันได้ที่ไหน
ใช่ จองบัตรได้ที่ วีขีด
วี ขีดบุ๊กกิ้งดอท
บุ๊กกิ้งดอทคอมหรือว่าโทร
คอมหรือจะเป็นที่โทรศัพท์
ครับผม
ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ค่ะ
ว้
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยคนพูดดีต้องอย่างนี้คนอย่างนี้
า
ขอบคุณค่ะ
เชียร์ออกหน้า
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าชอบอยู่แล้วเหรอครับเลย
อ่
ครับ
อวย
ทำไม
า
เออ
รู้สึกคุณจะอะไรกับกับ
ใช่
Joy เขานักหนาชอบมากเลย
เอากลับไปอยู่บ้านเลยไหมครับเนี่ย
นี่ถามจริงชอบเลย
ผมมันไม่เจ็บหรอกที่เธอมีใครแต่ผมเจ็บที่ในใจผมมีแต่เธอ
เจ๊กบฏเจ้ากรอนโอ้ยตี
นี่ ทำไมไอ้กรอนแบบนี้มึงโบราณมาก
เอาเขาวัยรุ่นไงเขาร่วมสมัย
เขายังใช้
สงสัยเนี่ยต้องส่งรุ่นพี่ผมมากำลาบแล้วมั้งครับเนี่ย
ใครใครเขาอยากรู้ว่าใครเป็นผู้หญิง
พี่โบครับพี่โบเอฟ
คนนี้แซ่บมาก
ห้า
ผู้หญิงใช่ไหมโบใช่ไหม
ผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อ
นี่เขายังไม่แก่ตายอีกเหรอ
บ้าเขายังสวยอยู่อ่ะ
ไม่รุ่นห้ายัง
นับวันเขายิ่งจะสวยขึ้นสวยขึ้น
จริงเหรอ
ใช่
ที่เขาเรียกว่าสาวพันปีจริงหรือเปล่า
นี่แหละคนต่อไป
โอ้
โบโบนี่เขาเคยมาในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะ
แล้วเขาเคยมาเล่น
ช่วงนั้นที่เราทำเป็นละครล้อรายการตีสิบแล้วเขาก็มาเล่นละครกับเราด้วย
อ่า
ถูกต้อง
สนุกสนานเล่นดีด้วยน่ารักด้วย
เขามาในช่วงดันดาราไงอ่
เอ
เมื่อไหร่
า
อ
เชิญหนูไปบ้างอะคะ
เอาอยากจะมาเล่นหรือเปล่า
อยากค่ะ
โอ้โหนี่
ค่าตัวได้เยอะปะคะ
ค่าตัว
โอ๊ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วพอเลยอนาคตหมดแล้ว
ทำไมฮะ
แหมอยากจะมาเล่นพูดถึงค่าตัวก่อนนะ มันต้องดูผลงานก่อนสิ
เออ
เออ
ที่มาเล่นก่อนบ่ายนี่ไม่มีใครได้รับค่าตัวนะ
ไม่มี
ได้เป็นข้าวคนละกล่องสองกล่อง
อ้าวเหรอคะ
เออ
กินประทังชีวิตไป
นี่งั้นนุ้ยคราวหน้าเอามาเลย
เออ
Joy เอามาเล่น
เอามาเล่น
เอามาเล่นเลย
โอ้โหแล้วดูดิสีผิวเหมือนเมียผมเลยอ่ะ
<laughs> ดี
มันจะเพิ่มเพิ่มไฟเพิ่มอะไรกันเยอะ
เฮ้ย Joy ไม่ดำนะ
ไม่ต้องกลัววันนั้นเราจะเล่นเกี่ยวกับราหูอมจันทร์
อะสิ
ร้ายแรงอ่ะ
บทบาทการแสดงเดี๋ยวตอนท้ายนี่นะตอนท้ายเดี๋ยวให้พวก AF เขารวมกันก่อนเดี๋ยวจะให้เล่นละครให้ดูด้วย
อ่า
เดี๋ยวลอง sample ดูก่อนอ่ะตอนนี้ไปพบกับใครนะครับ
พี่โบครับ
อ้าวพี่โบครับไปพบกันเลยครับพี่โบ
ไป
ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันเธอบอกแค่นั้น ไม่เคยคิดไกลมันอย่างตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมา บอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ รักไปแล้ว คงทวนเข้มความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักกับเธอแค่ไหน นานเท่าไหร จะตัดใจยังไง ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ กว่าจะรู้สึกขนาดนี้ มันนานนานแต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอเพื่อเริ่มใหม่ ให้หมดเวลาที่เหลือ ที่หายใจ ก็ไม่พอ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ ขอบคุณค่ะ ไปพบกับเพลงต่อไปเลยดีกว่านะคะ กับวง one two three Soul แต่ว่าวันนี้มาคนเดียวก็เป็น one two Soul ค่ะ
Come on เตรียมตัวตั้งนานฉันจะไปหาเธอเธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่รอดูว่าคืนนี้เธออ่ะอ่ะอ่ะหรือเปล่าดนตรีบรรเลงใจกำลังครื้นเครงเจอใครบางคนเอาแต่กดมือถือและเธอนั้นคือคนที่อยากจะอ่ะอ่ะอ่ะคืนนี้ แต่เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลอาจผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้
และทีนี
และฉันจะอ่ะอ่ะอ่ะกับใครอ่ะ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 
้ Hey yeah
อ่ะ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 
ดูนาฬิกาใกล้เวลาเที่ยงคืนคงได้เวลาที่จะเข้าไปทัก
สักนิดหนึ่ง
ชนแก้วเธอดูสักหน่อย กลัวไม่ทันไรเธอจะเดินหายไปกลัวไม่ทันการถ้าจะเปลี่ยนเป้าหมายและผู้โชคร้ายกลัวจะกลายเป็นฉันคนเดิมอีกแล้ว ก็เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ กลัวไม่ทันไรเธอจะเดินหายไปกลัวไม่ทันการถ้าจะเปลี่ยนเป้าหมายและผู้โชคร้ายกลัวจะกลายเป็นฉันคนเดิมอีกแล้วก็เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้
เออ
ฉันจะอ่ะอ่ะอ่ะกับใคร
One two three so come on อ่ะเธอไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้อารมณ์มันพาไปเออไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนกลับแท็กซี่เชื่อพี่มันไม่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเจ้าชู้ขนาดนักกอล์ฟยังต้องตีตั้งสิบแปดรูถ้าอยากพิสูจน์ก็ขอให้เธอมาลองดูมันผ่านมาแล้วยุคที่พี่น่ะเคยเฟื่องฟูเอออย่าทำให้รู้ไม่ชี้พี่น่ะยอมออกตัวแรงสักขนาดนี้เออนานๆพี่จะบวกที come on
อย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไป
ยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ เธอจะอ่ะอ่ะอย่าทำเย็นชาทำไมมองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้ หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ และฉันจะอ่ะอ่ะอ่ะกับใครอ่ะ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  โอ้ yeah อ่ะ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 โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ กับใคร
สวัสดีครับ
มาเลย
เชิญ
เลย
เชิญเชิญเชิญ
หนุ่ยครับ
ครับ
ผมว่าที่เขาบอกว่าเราไปท้าเขาว่ามาอีกแค่นี้เราเอาไม่อยู่หรอกแต่ผมว่าผมว่าเขาเอาอยู่แน่เพราะดูชุดหลังนี่มาใหญ่มากเลยฮะ
เป็นเรื่องเป็นราว
เอาอยู่แน่นอน
นะฮะโอ้โหนี่นี่นี่ซีซั่นไหนนะ
ซีซั่น
ห้ากับหก
ห้า
รวมกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมหกครับ
โบก็ห้าได้ก็หกใช่ไหม
ครับ
คนนี้
แท็บก็ห้าครับ
ห้า
ห้าครับ
ครับผมนี่มากันหลายชุดเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆบอกกันอีกทีว่าจะมีงานใหญ่รอกันอยู่ที่ไหน
ครับผม
นะครับเมื่อไหร่
อ่ะครับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับ สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับกรุงศรี AF Comedy Award ครับจะเป็นงานประกาศผลรางวัลแบบป่วนๆสไตล์ AF
สนุกสนาน
สนุกสนานครับซึ่งเป็นรางวัลที่แบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นการประกาศผลรางวัลจริงๆหรือเปล่า
ครับ
จริงๆไม่ใช่ครับเป็นเหมือนรางวัลที่เราคิดขึ้นมาเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับเท่านั้นเอง
อา
อาจจะมี
แสดงที่ไหน
แสดงที่
ธันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดมจะอิมแพคละ
ธันเดอร์โดมธันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดมธันเดอร์โดม
จองบัตรได้ที่
วี ขีด booking ดอท คอม ครับหรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กดสี่
แล้วไปเอาบัตรฟรีได้ที่ไหนบ้างครับ
บัตรฟรีนี้อ่า
เดี๋ยวขอที่ พี พี อาร์
อุดหนุนน้องเขาบ้างสิเอองานใหญ่ขนาดนี้คุณดูฟรีได้ยังไง
โบนี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วโบเคยเล่นละครเวทีด้วยกัน
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผลงานทีวีเอาตอนนี้เฮ้ยเธอนี่ดังแล้วออกเยอะเลย ระวังระวังภาษีระวัง อ่าดีดีระวังไว้
ชื่องานอะไรนะฮะบอกอีกครั้งหนึ่งให้
กรุงศรี AF Comedy Award
ครับ
วันนั้นจะรวมนักร้องทุกซีซั่นเลยป่ะ
มาถึง
ตั้งแต่สอง
ตั้งแต่สองถึงแปด
แต่เราจะคัดคัดแต่ละรุ่นใหม่อีกทีนึงค่ะ
ทั้งหมดกี่คนครับ
ยี่สิบเจ็ดคน
คนครับ
ที่เสียชีวิต
แล้วจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยต้องติดตามกัน
ต้องเซอร์ไพรส์กัน
ก็จะมีพี่เหมียวประวรรณรัตน์แล้วก็พี่เอกวิชัยนะครับมาเป็นมาเป็นพิธีกรในงานประกาศผลรางวัลครั้งนี้รับรองความสนุกสนานแน่นอนครับต้องป่วนต้องตลกแน่ๆ
เอาแหละก็อย่าลืม
ก็เดี๋ยวให้น้องๆฝากงานไว้อีก
ย้ำไปอีกทีหนึ่งวันที่
ครับผม
สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับกับกรุงศรี Comedy Awards นะครับจัดขึ้นที่ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับ
จองบัตร
มีแค่หนึ่งรอบเท่านั้นจองบัตรที่ วี ขีด booking dot com
เบอร์โทร
ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กดสี่ครับ
โอเค
แล้ววันนี้นะครับรายการเชิญยิ้มเชิญยิ้มของเราก็เวลาหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะล่ำลากันไปด้วยบทเพลงที่โอ้โหแฟนคลับหรือว่าทุกๆคนเนี่ยฟังกันติดหูมากเลย
ใช่ครับ
แล้วได้ข่าวว่า
พี่ตีร้องไงนะที่เขาร้องจะไปเป็นดาวซินโด
เฮ้ยไม่ใช่สายันดอกสะเดา
เราไปหาสายัน
เออ
แล้วจะบอกว่าที่เราเอาเพลงธีมมาร้องวันนี้เป็นเวอร์ชั่นพิเศษด้วยเป็นเวอร์ชั่นที่แต่งขึ้นมาเพื่อสำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ
สำหรับงานนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับ
เราทิ้งเวทีนี้ให้กับน้องๆ AF กันละกัน
ครับผมทั้งหลายๆซีซั่นเลยนะครับวันนี้ก็มาทั้งซีซั่นแปดซีซั่นห้าซีซั่นหกนะครับแต่วันงานจริงๆแล้วเนี่ย
ผม รวม
เยอะแยะมากมายต้องไปดูกันเอาเอง
ครับผม
นะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว
ครับผมก็พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
เวลาเดิมเลยค่ะสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งทาง True Vision หกสิบหกค่ะ
ขอลาไปด้วยบทเพลงของน้องๆ AF และพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลงจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
คนมีฝันแล้วก็มันมีฝันฉันอยากเป็นนักล่าฝันนับคืนนับวันออดิชั่นให้มันเข้ามา
เฝ้าขยันซ้อมเพลงลาฝันแล้วก็พบว่าคนมีฝันนั้นมีนับพันออดิชั่นคิวยาวเป็นบ้า
ก็รู้รู้เสนอจนสนิทกับคนข้างๆฉันก็ดึงดึงดึงฉันก็ดึงดึงดึงให้เขาได้ฟัง
จนมาเจอกรรมการ เขาให้ฉันร้องเพลงหนึ่งฉันก็ดึงดึงดึงฉันก็ดึงดึงดึงให้เขาได้ฟัง
เตรียมเพลงช้าให้ร้องเพลงเร็วเตรียมเพลงเร็วให้ร้องเพลงช้าไม่เข้าตาก็ตามไปออดิชั่น
ใช่ใช่ใช่ รถทัวร์ขึ้นรถไฟจากเชียงใหม่แล้วก็ไปภูเก็ตหวังว่าคงจะเด็ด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 และโดนใจ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อีกกี่ปีฉันก็ยังจะมา
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ต้องมีสักปีที่ฉันได้เข้าบ้านมา
สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไม่เคยมีใครเกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แค่ได้มีแสงจะเชียร์ ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ Gotta be back to cheer. Gotta be back to cheer.